น้องต้นอ่อนทานตะวันค่ะ เช้าวันที่เจ็ดนะคะ น้องสูงมาก แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนนะคะ วันนี้เราสามารถตัดได้เลยนะคะ แต่ว่าเราไม่ว่างค่ะ เราจะตัดพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นให้น้องอายุเจ็ดวันเต็มนะคะ พรุ่งนี้เช้าวันที่แปดเราค่อยตัดค่ะ มาดูความสูงของน้องกันค่ะ ถ้าน้องไม่ล้มนะคะ น้องจะสูงเท่าไหร่ นี่ค่ะ วัดความสูงของน้องกัน โอ้ น้องอย่าพันกันค่ะ อุ้ยหักเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ่ะ อ่ะ ตรงนี้ค่ะ สูงมากค่ะ สูงสิบแปดเซนนะคะ น้องสูงสิบแปดเซนกันค่ะ น้องโตแข่งกันโต แล้วมาดูนะคะ ถ้าปกติเขาจะ สลัดเปลือกออกเองประมาณวันที่สาม สี่ ห้าเขาสลัดแล้วค่ะ ถ้ายังไม่สลัดนะคะ เราช่วยเขานิดนึงค่ะ เพราะว่า ถ้าสลัดช้านะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ อืม ดูอันนี้นะคะ ก็จะมีปลายเหลืองอยู่ แต่บางอันถ้าสลัดช้าเขาจะเป็นเหมือนรอยเชื้อรานะคะ เราต้องช่วยเขาเด็ดให้น้องเขาหลุดออกนะคะ มาดูค่ะ อย่างตัวนี้นะคะ อ่า อันนี้รอดค่ะ ไม่เป็นอะไรค่ะ ข้างล่างตัวที่งอกช้าข้างล่างนี่นะคะ นี่ค่ะ จะมีอาการอย่างนี้ค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ เราจะดูว่าวันนี้หลังจากที่เขารับแสงอีกวันหนึ่งค่ะ สีเขาจะเขียวเข้มขึ้นหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เขาจะเป็นสีเขียวเหลืองอ่อนๆค่ะ อย่างนี้ค่ะ เด็ดออกนะคะ แสงเช้ามาแล้วค่ะ เราจะรับแค่แสงอ่อนๆนะคะ แสงแดดแรงๆเราจะไม่ให้รับนะคะ ให้อยู่ในชายคาค่ะ เพราะว่าทานตะวันนี้จะต่างจากผักบุ้งตรงที่ว่าถ้าโดนแสงแดดแล้วเขาจะเหม็นเขียวนะคะ โดนแสงแดดนะคะ แสงแดดโดยตรงค่ะ ไม่ใช่แสงสว่างนะคะ เขาจะเหม็นเขียวค่ะ ระวังนะคะ